ก็สวัสดีครับทุกคนวันนี้ทุกท่านก็พบกับช่อง Boontum coco กันนะครับ วันนี้ผมจะทำการไปนอนสวนนะฮะ ที่เห็นอยู่ข้างหลังนี้ก็คือบ้านผมนะ เดี๋ยว เราจะไปนอนสวนกัน ไปดูบรรยากาศตอนกลางคืนนะตอนนี้ก็มืดหน่อยไปเลย ครับแล้วเราก็ได้ทำการ มาถึงสวนแล้วนะครับ นี่ฮะ ไอ พายางตรงนี้ที่เอาไว้กันแดดกระตกด้วย นี่ฮะบรรยากาศตอนกลางคืน มืดตื้อๆเลยนะครับ มืดมากเลยนะ แล้วก็จะมีพวกเสียงจิ้งลงจิ้งหรีดนะครับ ที่ที่เห็นไฟไฟอยู่ก็คือแถว ทางนั้นมันเป็นทางหน้าสวนนะจะเป็นทางรถวิ่งก็จะได้ยินเสียง รถที่วิ่งไปวิ่งมาหน่อยนะ ก็จะมีประมาณนี้นะเดี๋ยว ผมจะเข้าห้องผมแล้วนะ นี่ฮะนี่ก็เป็น ข้างของสวนนะครับ จะไปไหนมาไหนก็ต้องล็อกกุญแจไว้นะเพราะว่า คนแถวนี้อันตรายขนาดมะพร้าวตอนกลางคืนยังมาลักกันเลย ขนาดนอนเฝ้าได้แท้นะ ของของสำคัญนี้ต้องเก็บไว้ในห้องในห้องนะครับแล้วก็ต้องล็อกด้วย ไม่งั้นหาย เอาละฮะเราก็เข้ามาที่ข้างในห้องแล้วนะครับ ข้างในห้องเราจะมีนี่เจ้าตัวนี้ ปึ้งอ่านี่ก็คือไฟตะเกียงนะครับ นี่เอาไว้ส่องสว่างในห้องนะ เดี๋ยววันนี้เราก็จะมานอนที่นี่กันนะ ก็ ที่นี่นะครับมีน้ำมีไฟอะไรพร้อมหมดเลยนะครับ ก็ไม่ต้องกลัวร้อนนะพัดลม ดี ซี อยู่ในนี้ แล้วเดี๋ยวก็จะเข้าไปนอนในมุ้งกัน นะ ครับนี่ก็คือลักษณะห้องนอนของผมนะครับ อ่าตรงนี้ก็จะเป็นบ่อนนอนนะครับที่มีมุ้งครอบนะครับเอาไว้กันยุงนะฮะ นี่นะฮะ เงียบสงบครับที่นี่ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดไฟนะครับไม่ต้องกลัว ร้อนนะฮะเรามีพัดลม เดี๋ยวเราจะเข้าไปนอนกันข้างในเลยนะครับ นี่นะฮะ ก็เราก็จะเอา ตะเกียงนะครับแขวนไว้ บนมุ้งนะครับตรงบนมุ้งมันจะมีที่แขวนอยู่นะฮะ เจ้าตัวตะเกียงตัวนี้ดีนะมันสามารถปรับแสง อ่อน นี้แล้วก็ไปสว่างสุดได้เลย แต่อันนี้เหมือนว่าแบตมันอ่อนแล้วนะ แต่ยังใช้ได้แล้วก็แขวนไว้ข้างบนนะครับ ปึ๊บ อ่า อันนี้เราก็เปิดให้มันแสงสลัวสลัวหน่อยนิดนึง เพราะแบตมันน่าจะอ่อนแล้วก็ ปิดมุ้งด้วยนะ นี่ฮะอันนี้ขาดไม่ได้เลยครับคือพัดลม ดี ซี นะครับของสวนนะครับเดี๋ยววันไหนว่างๆเดี๋ยวผมจะมารีวิวนะครับว่ามันใช้การยังไงก็ นี่ฮะเราเปิดไปในเกียร์สามปั๊บ แรงมากครับโอ้โห สบายเลยครับเย็นเลยทีนี้ ครับก็นี่ก็เป็นอ่าวันแรกที่ผมได้ทำการมานอนสวนนะ หลังจากที่แบบห่างหายไปนานเลยไม่ได้มานอน แต่ก็ยังดีนะครับที่มานอนนี่เราได้มาเฝ้าสวนเลยนะ ถ้าไม่เฝ้าไม่ได้นะครับเพราะว่าที่นี่โจรมันชุมนะฮะ โอ้รักกันแบบ ตะบี้ตะบันเลยที่นี่นะครับคนแถวหมู่บ้านผม เราต้องขยันมาดูกันหน่อยนะครับก็ เดี๋ยววันนี้ก็จะมีประมาณเท่านี้เนาะ พรุ่งนี้ผมจะไปตัดหญ้า เดี๋ยวยังไงผมก็จะถ่ายคลิปลงให้กับ พี่ๆน้องๆที่ติดตามช่องของ Boontum coco ดูนะ ก็สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะสวัสดีครับ